สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ผมอยู่ที่อำเภอซำสูงนะครับเนาะ จังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะ ช่อง ลมพลคนฮักงัวนะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งควายนะครับเนาะควายพ่อแสงนะครับนายฮ้อยแสงเนาะครับเนาะ อยู่อำเภอ ซำสูงจังหวัดขอนแก่นเนาะครับ เฮาสิพามาเบิ่ง อ่าควายงามเนาะครับเนาะ ควายงาม เปิดราคาทุกตัวว่าซั่นว่าแต่พ่อว่าขายทุกตัวซั่น เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเนาะ อ่าก่อนจะ <laughs> ก่อนจะพาพี่น้องไปชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับนะกดติดตามนะครับนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ อ่าไปชมกันเลยครับผม อ่าควายขวากนี่นะครับเนาะอยู่อำเภอซำสูงนะครับเนาะจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ เอ่อพอเราว่าขายทุกโตนะครับเนาะมีตัวโตงามๆเนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็สิลองสอบถามมานะครับเนาะ จากตัวหนึ่งราคาว่าจากบาทเนาะครับเนาะ พามาเบิ่งตัวใกล้ๆครับเบิ่งควายนะครับเนาะ อืมตัว พอเราว่าขายทุกตัวครับขายทุกตัว พี่น้องก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะพอเราว่าเยี่ยมชมได้นะครับเนาะ เยี่ยมชมมาสอบถามได้นะครับเนาะเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขอไว้ท้ายผมจะขอ อ่าพอเราไว้นะครับเนาะจะลงให้ในท้ายคลิปนะครับเนาะ พอกำลังให้ยากันกำลังให้ยา กำลังให้ยานะครับเนาะ โอ้งามอยู่ครับผม พอเราว่าเราซื้อไว้มาขุนนะครับเนาะขุนไว้แล้วครับ ผู้ใดสนใจก็มาเขามาซื้อนะครับ สิมีนายฮ้อยเขามาซื้ออยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ โอ้กินกำลังแซ่บครับกินแซ่บ เดี๋ยวไอ้พ่อสวัสดีครับไอ้ ผมอยากให้พ่อแนะนำจากโตนะครับนะ
เอ้า น้ำตัว
<laughs> นายไอ้พ่อซื้อในห้อยอย่างนะครับเนาะ
พอซื้อห้อยแสง
นักห้อยแสงอยู่บ้านเขา
อยู่บ้านกระนวนซ้ำสูง
บ้านกันกำลังสมสมสูงนะครับเนาะ อยากให้พ่อแนะนำไอ้โตจากโตที่ว่ามันงามๆเด่นๆในพ่อ
ตัวงามเด่นมันก็บ่ค่อยนะน้องมีควายพอเพราะว่างามไปแต่พอไปได้คือมันเด่นราคาเนี่ยควายอยู่นี่
ครับ โอ้เนียนราคาเนื้อมาครับ
ควายมันเป็นเน้นราคาเนี่ยมันบ่ได้เลี้ยงควายมันบ่ได้เลี้ยงควายงามปานใด
โอ้เฮาบ่ได้เน้นควายงาม
แต่คันผู้อยากซื้อเลี้ยงกับตัวมันก็พอเลี้ยงอยู่เป็นพ่อพันธุ์อย่างสูงจ้ะพูดฟัง
โอ้ตั้งพุ่นนี่พ่อ
ฟังฟังฟัง
เดี๋ยวขออนุญาตพาไอ้ไปเบิ่งนะครับพ่อ เขาเขาใส่เนาะพ่อที่ประตู
ยังเลยครับยัง
ครับครับ
คนคนควายก็
ไอ้ตัวแม่มันมีหลายบ่พ่อ
ผมแม่แม่เดี๋ยวแม่ลูกเดี๋ยวตายไปหรอก
โอ้
มันก็ตัวแม่ต้องมาได้แม่ทำไม
ครับผมก็ว่าอยู่ผมก็สิ
คนคนไปที่คน
ผมก็ว่าจะซื้ออยู่ด้วยผมผมก็อยากได้ตัวเมียกัน
ผมจะสร้างเนี่ยลุงกันคาไปเมื่อหลายตัวลุงกันแม่
เอาป้องนี้พอเนาะ
นี่แม่ลูกเยอะลูกเยอะตรงนั้นจะเป็นแม่พวกนะครับ
เป็นมา โอ้ตัวนี่ตัวอ้วนนะครับเนาะ นี่ตัวอ้วน
มีตู้ตัวนึงนั่นไว้มักว่าค่อยตู้กันมากก็มาติดตัวเลยนั่น
โอ้นี่ครับ
อีตู้นั่น
โอ้
อีพวกมาค่อยตู้วะ
เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อนี่
เปิดไว้ สามหมื่นห้า
สามหมื่นหาราคาต่อรองเลยนะพ่อเนาะ
ตัวลองเลยนิดหน่อย
ต่อรองนิดหน่อยนะครับ โอ้เดี๋ยวมักมักบนอตัวนี้มันเป็นไอ้เขาเบิ้งเขาว่าลักษณะเบิ้งจากไหนเขาพ่อนี่
เขาผู้เขามาค่อยตู้เขาก็ซื้อแปลกเขาก็ซื้อที่กันค่อยตู้เขาคนที่ว่ามาเขาก็บอกเอามันให้ดีเขาก็บอก
แล้วเพิ่นว่าอันนี้ยังอันอันหนาแก้มยังเพิ่นว่าอันคอยังสิไหมเพิ่นเบิ้งยังไง
นี่มันเป็นแยกจากมันเป็นสวยงามผมเนี่ย
โอ้สมนั่นเป็น
สวยงามตามผมโคตรสูงมันได้ก็มันจะเป็นสูงร่วมร้อยสามสิบห้า
โอ้งามเลยล่ะผมว่า เก็บ
แต่ตัวสวยดีก็แต่ว่าแต่มันบ่มันสูงไม่ได้แล้วเป็นสาวเยอะ
เดี๋ยว โอ้ครับจักจักจักปีแล้วพอนี่
ไว้มันจะได้ปีสองปีมาดู
ก็ได้สองปีนะครับเนาะ
ปีสองปีแล้วสองปีกว่าเนี่ย
โอ้ โอ้ยงามดีล่ะน้องพอเนาะ ไปตู้ ทำกับงามนี่ล่ะอ้วนดีเนาะ ไอ้เบิ้งเบิ้งหาง
ก็พอไปแก่เขาเขาจะได้เขาก็เขาก็เที่ยวตัว
โอ้
แก่ นี่รถไปมาอยู่นี่ตัว สองหมื่นตัวแต่สามหมื่นสี่สามหมื่นตัวเนี่ย ตัวสามหมื่นหน่อย
ตัวละสามหมื่น โอ้ผลกระตกแห้ง